ซันนี่ยูโฟเลสแต็ก
ซันนี่ ไลชั่นยังไม่ถึง
น่าจะอีกนานเลย
ไอ้พลอยต้องเสียน้ำตาอีกรอบ
The equipment and get set up before investigating. Whoever was here must have summoned the ghost with a cursed object. Investigate it, but be careful. We don't know what it's capable of.
กองกากปะพลอย
เออ ตรงนี้คือที่ไหนวะเบียร์
ไม่รู้สิ
กล้องกามันมืดไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ที่ผ่านแล้วเบียร์เปิดใต้ดินด้วยว่ะ
กูแอบก่อนละไอ้เหี้ยเมื่อกี้เสียงอะไรวะ
หน้าบ้านเหรอเบียร์
อืม
อ๋อคุณรู้กูได้ยินคนเดียวนะเนี่ย กล่องโดนตีน
เหรอ
ล่า หน้าบ้านไม่มีผีนะ
ได้ยินเสียงเดินสองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ค่อนข้างช้าแล้วก็อยู่ๆก็เร็ว
เขาไม่เห็นผีเลยอ่ะ แล้วกล้องก็มีแบบว่า
เร็วนะ
ใช่เหรอ
เขาว่าเร็วนะ
ถ้าเรเวนนั้นจะเดินสองจังหวะให้เบียร์ได้ยินได้ไงเพราะว่ามันเบียร์ยังไม่เห็นเบียร์เลย
ผี อยู่ใกล้เบียร์เหรอ
เมื่อกี้คือก่อนที่เบียร์จะมาแอบอ่ะเบียร์รู้สึกว่าเหมือนผีมันล่าเบียร์ก็เลยวิ่งมาแอบแล้วมันเดินเร็ว
เลิกล่าแล้ว
ได้ยินเสียงมันเดินเร็วแล้วพอเบียร์มาแอบปุ๊บอ่ะสักแป๊บนึงมันก็เดินช้าลง
ไม่ตอนนี้ผีอยู่ไหน
ไม่รู้
ไม่รู้
แล้วตัวเบียร์เมื่อกี้อยู่ไหน
เบียร์อยู่หน้าบ้าน
งั้นวางกล้องไว้ตรงแถวที่จะให้เห็นว่าจะให้ดูตรงไหนอ่ะ เบียร์ตรงแถวตรงไหนอ่ะเบียร์วางกล้องตรงนั้น
หน้าบ้านแต่ว่า
หน้าบ้านไม่มีออกมาเลยสักตัว ที่พลอยดูกล้องเนี่ย ไม่มีผี
อ่ะ แอบด้วยผมเปิดไฟให้นะ
ยกเว้นมันเดินช้าจนออกมาไม่ทันอ่ะ
ก็มีสิทธิ์นะถ้างั้นนะถ้าเดินช้าออกมาไม่ทันก็มี Revenant น่ะ
มาดูอีกที น่าจะมันล่าเร็วขนาดนี้เดี๋ยวมันคงล่า งงเลยเมื่อกี้คือแบบไอ้เหี้ยเสียงเหมือนแบบ เสียงแม่งเดินตามหลังมาเลยอ่ะ
เนี่ยผีล่าตั้งนานแล้วเนี่ย
เบียร์ไม่ได้ยินเสียงเดิน
อ่ะผีล่าเหรอ
อืมผีล่าตั้งนานละเนี่ยเดินเลิกล่าไปละ หน้าบ้านเงียบกริบเลย
เออฝั่งเลสติกปิดเปิดฝั่ง Hospital Wing
หรือลุงจะเอาตะเกียงไปวางไว้ตรงข้างล่างอันนึงก็ได้นะ เพราะว่าพอมองไม่เห็นไง
ข้างล่างนี่เอาตรงไหนอะ
ลุงเปิดไฟให้ป่ะเปิดไฟเขาก็จะมองเห็นอยู่
เออเปิด
วางตรงหน้าประตูที่ลุงเข้าไปก็ได้ ถ้าลุงจะวาง
เฮียแล้ว
ฮะ
ควันออกปากของผม
อยู่ข้างล่างอะดิ
ไม่ออกในห้องที่กูแอบเนี่ย
ก็ข้างล่างก็ล่ะ
ใช่
เออ
ข้างนอกหิมะตกปะ
ห้องแรกเลยเบียร์ห้องแรกที่กล้องเห็นเนี่ย
อ่ะฮะ
ลุงก็ออกมาสิเดี๋ยวก็ตายห่าหรอก
เออคิดดีจุดธูปไปแล้วด้วยออกกัน
วางตะเกียงไว้ให้ด้วยดิ
โลภเกิน
ลุงได้ถือตะเกียงว่ะวางไว้ข้างหน้าห้องอ่ะ
จุดให้แล้วเมื่อกี้ผีมันดับมั้ง
โอเค
ตอนแรกผมจุดแล้วไม่ใช่เหรอ ไปแล้วกูไปแล้ว แต่มันน่าจะไม่ล่าพักหนึ่งว่าผมจุดธูปไปแล้ว ผีเปิดประตู
ผีดับไฟ
เยี่ยมเลย
ไฟฮอลเวย์อ่ะ
อ๋อผีตัดไฟ
ห้องที่มีตะเกียงข้างหน้าเบียร์ ระวังล่านะเพราะน่าจะได้เวลาล่าแล้วเพราะลุงจุดธูปสักพักละ
ใช่30 วิ
ได้ยินเสียงเปิดประตู
บ่าผม
ประตูเมื่อกี้ไม่ขยับอยู่นะประตูมันอะ
อืม
ไอเบียร์แอบ
ได้ยินเสียงเดินช้าๆลุงปะ
ใช่ผมวิ่งเอาของไปโยน
ทำไมผีเจียมเจียมไปเลยอะพอจุดธูปแล้วอะ
เริ่ม
เนี่ยมันควรจะได้ล่าแล้วเพราะว่า
ไอ้ล่าแล้วล่าแล้ว
เฮ้ย ออกมาจากห้องว่าเบียร์หรือข้างหน้าวะ
ออกไปจากห้องที่มีตะเกียง
ออกมาจากในห้องใช่ไหม
เดินเดินไปไงบ้าง
เดินข้างกติ
ปกติ
โอเค
เดินออกไปแล้วนะลุง
มันไม่ขึ้นมาข้างบนหรอกมั้งเพราะมันอยู่ในโซนอะผมเดินเล่นอยู่ข้างบนอยู่
เลิกล่าละ
เลิกไหวซะด้วย เกิดในห้องนะกินยาก่อนไหมเปีย
ไม่ใช่ Revenant แน่นอนเบียร์ การเดินไม่ให้แน่นอน
ไปกินยากัน หัวใจเต้นแรง
แต่แปลกตรงที่ว่าเบียร์ได้ยินเสียงเดินไม่เท่ากันอาจจะเป็นผีอะไรที่เดิน เดินไม่เสมอกัน
ใช่ คือได้ยินเสียงตอนมันเดินมาตอนที่เบียร์อยู่ข้างบนอะมันเร็วจริงๆแล้วก็อยู่ๆก็ช้าลง
ก็จะมี เดินไม่เท่ากันก็จะมีจินปะจิน
จิน
ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นลุงเปิดคัทเอาท์ไปยัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวตอนที่เบียร์บอกตอนแรกคัทเอาท์ยังไม่โดนเปิดนะ แล้วรอบสองถึงเปิดคัทเอาท์แล้วเดินช้าลงก็มีสิทธิ์เป็นจีนอยู่นะ
ทำไมเปิดคัทเอาท์เดินช้าลงอะจีนมันต้องเปิดคัทเอาท์แล้วเร็วขึ้นดิ
ก็เราเล่นมันเราโดนไอ้จินแบบนี้ประจำเลยฟอยก็โดนไม่เหรอที่เราเล่นกันเองบ้านลิกวิวอ่ะพอเปิดคัทเอาท์แล้วแม่งเดินช้าลง
โดนอะไรอะ ไม่นี่
เหรอผมจำผิดเหรอวะ
อืม
เออผมจำผิดมั้ง
มันดับตะเกียงอยู่แล้วอะ ที่เจอจริงก็คือมันเจอตัวที่ไม่ให้ความสามารถด้วยอะมันเดิน ปิดไฟแล้วเดินไม่ช้าลงอะ
แต่เราเดินไม่ช้าลงสึกเดินเท่าเดิม
อืม
เจอบางตัวสึกเดินไวขึ้นอีก เบียวกางเขนไปแล้ว
ฮะอยู่ในมือเบียร์
โอเค Are you here? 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 ตอบตอบตอบ
ตอบ
เฮ้ยแปลกนะตัวเนี้ย เบียร์สังเกตอะไรไหม
ลงจุดไอ้นี่น่ะเบียร์อะไรอะไรเหรอ
กูคุยในห้องอ่ะห้องแคบๆแต่ผีไม่ตอบ ต้องเดินไปแบบใกล้ๆเลยทีนึง
อ๋อ
หลอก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 
เขียวจะ
เดี๋ยวนะไอ้ที่เทอร์โมมิเตอร์กูมันหายไปไหนวะ
อยู่กับเบียร์เบียร์วัดอยู่ในห้อง
อ๋อ โอเค
1.0 3 39 19 16 40 23 37ยังไม่น่า
ขอดอทด้วย
ไม่มีจินนะเพราะว่ามี
ทราบ
spirit box มีสิทธิ์เป็นไอ้หมอยไปทางนั้นนะเดินเร็วไม่เท่ากัน
แต่ไอหมอนมันไม่ควรจะเดินเร็วไม่เท่ากันในระหว่างตาปะ
เออก็จริงว่ะ
ตอนนี้เช็คได้คือเวท ตัวที่น่าสนใจอะสปิริตน่าสนใจเพราะว่าจุดธูปแล้วมันเงียบไปสักพักเลยอะ
นี่ก็จริง
เดียวเจนเนี่ยไม่ใช่มิมิกไม่ใช่ไม่เห็นออก
ดอดเบียร์ไปให้พอยัง
กำลังมาเอา
แล้วก็มันดับตะเกียงบ่อยมากเลยนะ
ผีไม่ชอบไฟเหรอ
ไปเขียนไหมจากประตู
มีไฟม่วงหันไปทางนั้นนะพอเห็นปะ
อืมไม่เห็นนะ
เบียร์หันไฟม่วงไปทางประตูให้แล้ว นั่นแหละผมจำได้นะ
เอาไฟแช็กมาด้วยป่ะเบียร์ไม่ได้เอาไฟแช็กมา มือไม่พอ
ไฟแช็กผมโยนไว้ข้างหน้าห้องอยู่
หน้าห้องเบียร์ไปโยนไปข้างบนแล้ว
อะ
แล้วก็
เมื่อกี้ไปถือขึ้นไปด้วย
เราจะบอกว่ามีกราฟขึ้น10เลยนะ
คนละหน้าห้องป่ะเบียร์ผมโยนไว้หน้าห้องอันนี้นะ
เขียนไหม ไม่รวงเลยอ่ะ
เอา เบียร์เก็บของผมขึ้นไปหมดเลย
บอกไปแล้วว่าเก็บไปแล้ว โยนไอ้นี่สองที
โอเคถ่ายไปไหนวะเอาอยู่นี่
มีไปเท่าไหร่เบียร์
อีเมส3 3 3หมดเลยครับ3หมดทั้ง3อันเลย
โหกราฟอือหือ
ถ้าเป็นสปิริตต้องเขียนหนังสือแล้วปะก็กราฟน่าจะถึง 5นานแล้วนะอ่ะล่าเหรอ
รอด กางเขนไหมใช่กางเขนไหม
เขียนไม่มีการเขียนแล้ววะเบียร์
อ่ากางเขนน่าจะเหลือ stage หนึ่งป่ะ
หมดแล้วครับ ถ้าไม่อันหนึ่งก็คือหมดแล้วเมื่อกี้มัน2 stage ละอันหนึ่งอ่ะอีกอันหนึ่งเหลือ stage หนึ่ง
มันก็ต้องเหลือ stage หนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็อันหนึ่งมันโดนไหม้ไป2 stage แล้วอะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง
พออยาก เอาอะไรไป ตรวจอีกป่ะ
อืมไม่รู้แล้วอ่ะ
เทสผ่านหมดเลยนี่หว่า
ทราบเป็นอะไร
ตอนนี้เขาอยากให้เช็คไอ้นี่มากกว่า EMF อะ
ของ โดนตีนล่าเหรอ
ล่าผีไม่ได้ออกจากห้องนี้ ผีอยู่ที่ไหนไม่รู้
เกิดหน้าห้องมั้ง
หน้าห้องก็ไม่ไลฟ์นะบอกให้
What
ก็ไม่ไลฟ์เลยสักปิ๊กเดียวผีไม่ได้เกิดใกล้ห้องนี้เลย กล้องเพิ่งไลน์
หรือว่าย้ายห้องวะ
ผ่าน
เลิกล่า
ห้องมันมีเตียงอยู่ พอแอบได้อยู่
โรยเกลือไปยังอ่ะ
ได้จะไปโรยครับ
ตอนนี้ที่พออยากให้เช็คก็จะมี EMF กับ fingerprint อะล่า
ล่า ผีไม่ได้เกิดในห้องแต่ควันในปากออกปากในห้องอยู่เลยคืออะไร
มี Twin ด้วยเนี่ย
เฮ้ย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  เธอล่าเหรอ
อืม
EMF 2
ปีไปเกิดไหนอ่ะ
ผียังเปิด
ลุงเช็คอุณหภูมิหน่อย
ผียังเปิดประตูห้องผมอยู่เลยเนี่ย
เช็คอุณหภูมิหน่อย
1.5
เอ้าแล้วทำไมไปเกิดห้องอื่นทั้งสองรอบเลยอ่ะ
นั่นแหละประเด็นเลย
ผีเหยียบเกลือป่ะลุง
ไม่เหยียบ ล่าแล้ว
ล่า
เกิดไหน
เบียร์หลอกเบียร์
เอาหลอกเบียร์
ชิบหายแล้ว
เวระวัง on top นะ
หลอกเบียร์เหรอ
กราฟ9เลยนะ
EMF 4 4น่าจะมาจากหลอกเมื่อกี้
อยู่ตรงกันข้ามกับห้องลุงเนี่ยอยู่ข้างนอกโซน
อ๋อ
พ่อสุดโอ้โหมันเป็นไปได้สามตัวเลยนะ Spirit Wraith Twin เนี่ย
ผมมีจะบอกผีไม่เหยียบเกลือแล้วก็ที่สำคัญคือ motion ห้องเนี้ยไม่มีการดังของผีเลยเฮ้ย dot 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 dot
ล่า อ๋อดอท
ไม่ได้หลอกใช่ไหมเมื่อกี้ DOTS ใช่ไหม
dot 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 เห็นกับตาเลยว่าเป็น dot
คิดว่าเดินเข้าไปหลอกลุงสิ
เออ
เหมือนเข้าไปหลอกลุงเลยเนาะ
ใช่นึกว่าเดินเข้าไปหลอกลุง
dot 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 ตัวเขียวตัวเขียวไม่ใช่ตัวใสผีดับตะเกียงหมดเลย
พลอยคิดว่าเป็น Wraith นะ
มีสิทธิ์เป็น Wraith อยู่เพราะมันไม่เหยียบเกลือ
อ่ามีเกลือเหลือตรงนั้นปะ
ไม่มีครับผมโรยไปหมด3กองครับ โอเคผียังอยู่กับผม motion ดังแต่ว่าไม่เหยียบเกลือ
โอเค
เป็น Wraith
อันใช่
ถึงไปเกิดห้องอื่นไหนหนีเกลือเหรอ
น่าจะเป็น Wraith น่าจะหนีเกลือ
ไม่ก็เอาเกลือลงมาอีกอันนึงเอามาโรยตามทางเดินอ่ะ
แป๊บนะผีล่า
อ่า
เกิดผีเกิดแล้วแต่ไม่เกิดในห้องอีกเหมือนเดิมเกิดที่อื่น
ออกไม่ได้ หนีเกลือเกิดห้องอื่นแล้วมั้ง เหลือ choice เหลือแค่ Wraith กับโยไก่แล้วเพราะว่า Phantom กับ Deogen ไม่ใช่ ใช่ไหม
ใช่แฟนชอบไม่ใช่หรอกพลอยเห็นผีตลอดเวลาเลย
ใช่ ก็เหลือ Wraith กับโยไก่ เฮ้ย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 
เลิกล่าละ โรยเกลือทางเดินอันนึง แค่พอเช็คอีกรอบนึงแล้วก็จบละ
เอาเกลือเพิ่มกัน
ลุงเอากล้องไปถ่ายเกลือด้วยก็ถ่ายไม่ได้ดีกว่ามันมีอยู่เกลือ
ใช่ ถ่ายไงมันไม่เหยียบกล้องก็อยู่ในห้องกับผมเมื่อกี้
เหรอ
ใช่
เขาไม่เกิดในห้องเลยเนอะ
เพราะลุงอยู่ในห้องแบบมันก็เลยไม่เกิดในห้อง
เออมันหนีเกลือมากกว่าเท่าที่ดูอะ
ใช่
ถ้ามันเป็นเวรจริงๆอะนะ
เบียร์ตะโกนออดเรียกไป
เลิกเออไม่เลิกล่านะยังยีล่าอยู่นะ
พอผี
เลิกล่าแล้ว
ผีอยู่นอกโซนแล้วโคตรโคตรแจ๋วเลยพวกเราอะ
อืม เก๋าเมื่อนอกโซน
ล่าไวเลย อ่ะผีบอก
ใช่เดินมายังไม่ถึงหน้าบ้านเลยเมื่อกี้ ยังไม่ถึงประตูเลย
เกลือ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  ล่าไวอะดูจากเขตไม้นี่รู้เลยว่าล่าไวแน่ๆแน่ล่ากันเนี่ย
ไม่เกิดในห้องเลยอ่ะ
เบียร์ไม่ได้เข้ามาด้วยเลยว่ะ
ใช่ยังไปไม่ถึงเลยลุงหยิบเกลือกำลังจะเดินตามไปแม่ง ปิดประตูแล้ว
เฮ้ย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 อย่าบอกนะมึงออกมานอกโซนได้อ่ะ โอเคเลิกล่าเอาโรยตรงไหนอะพลอย อ้าวพลอย
เลยโรยข้างทางเดินอ่ะตรงทางเดินต่างๆอะ
เอาตรงนี้นะ
ข้างหน้าฮอลเวย์อ่ะ ตอนนี้เขาไม่รู้ไปเกิดที่ไหนแล้ว
ผมโรยแล้ว เป็นทางบังคับผ่านมันต้องผ่านแน่ๆถ้ามันเหยียบจริงอะ
ไหนผีวะ เอ้าออกจากห้องห้องตัวเองเฉยเลยอ่ะ
เออก็ข้างนอกก็มีเกลือเลย
เอ้า
กู เสร็จกู เดินมาถึงขนาดนี้ยังไงมันก็ต้องเหยียบของกู
แล้วเหยียบไหม
แป๊บหนึ่งลงมันยังล่าอยู่เลย
อ้าวเหรอ
เดินกลับไปละ ไม่เหยียบ
เลิกล่าอย่างวะ
ไม่เหยียบ
ไปกลับบ้าน
เวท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 
เดินเข้ามาจนถึงหน้าห้องขนาดนี้ ถ้าไม่เหยียบนี่มึงต้องแบบ ตาดีกระโดดข้ามเกลือแล้วล่ะ
เอาเวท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  โอเคเดี๋ยวเบียร์เล่นพลอยก่อนนะผมเบรกกัน
เดี๋ยวเบียร์เขาพักกันนะ
อ๋อ
หนักไหมคะ
ฮะอะไรนะ
หนักแล้วใช่ปะ
อะไรหนักเหรอ
ปวดหัวหนักแล้วใช่ปะ
หนักบ่า
เฮ้ยล่าอีกแล้วยังไม่ได้ออกจากบ้านเลย
เอ้า ลุง ป้าพลอยกลับ
เออกลับบ้านดีกว่า
เดี๋ยวกูยังไม่ตาย
มืดอะพลอย ใส่ night vision ยังไม่ช่วยเลย
หน้าจอเหรอ
ใส่ night vision ดูหน้าจอไม่ช่วยเลย
จะช่วยได้ไงบ้าปะ
เออนั่นเลยดิ
โอ้โห ไม่เห็นที่อะไรเหมือนเดิมคือสว่างสว่างจริงแต่ไม่เห็นที่อะไรเหมือนเดิม
เออเวทเวทเวท
เรด
Welcome back.
เอาวะวัน
I've prepared some jobs for you.
นี้ ทายผีถูกเยอะ